Hotline สายสุขภาพ
ช่วงนี้นะคะเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มโรค NCD นะคะ โรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่มีคนเสียชีวิตจากกลุ่มโรคนี้มากที่สุด เราจะดูแลตัวเองและห่างไกลจากโรคนี้อย่างไร พูดคุยกับทั้งสองท่านนะคะ ศาสตราจารย์ ดรมนจันทร์เมฆทนค่ะ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านชีววิทยา และผู้จัดการบริษัทคอร์ดี้ไบโอเทคจำกัด ดรชาญเมฆทนค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์มนจันทร์ค่ะในฐานะที่อาจารย์เป็นนักวิจัย แล้วก็มีคนมาปรึกษาเยอะเลย
ค่ะ
มีคนที่มีปัญหาในกลุ่มโรค NCD มาพูดคุยขอคำแนะนำเยอะไหมคะ
ปัจจุบันเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ เพราะว่าการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ปัจจุบันมีความเร่งรีบ มีความเครียดมากขึ้นนะคะแล้วก็พฤติกรรมการทานอาหารด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะทานอาหารแบบเร่งรีบ จังฟู้ดนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
อืม
เพราะไม่มีเวลา
ค่ะ
นะคะ ก็เลยทำให้โรคนี้เนี่ยมีเพิ่มขึ้นมากเลยในปัจจุบัน
มีโรคอะไรบ้างนะคะอาจารย์
มีหลายโรคเลยนะคะ ที่มันไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ
ค่ะ
อย่างเช่นเบาหวาน ความดัน คอเลสเตอรอล
ค่ะ
โรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจนะคะ
ค่ะ
มะเร็ง
โรคอ้วนอย่างนี้
นะคะ โรคอ้วนใช่ค่ะ
อันนี้เป็นกลุ่มโรคที่เกิดจากพฤติกรรมใช่ไหมคะคุณชาญ
ครับ ก็จริงๆแล้วในปัจจุบันความพร้อมของเรียกว่าอาหารก็ค่อนข้างสมบูรณ์
ค่ะ
ค่ะ
อาหารที่มีน้ำตาลสูงหาง่าย เนื้อสัตว์หาง่ายเนาะ
อืม
เปรียบเทียบกันในอดีตเนาะถ้าเราลองย้อนนึกตาม logic แล้วเมื่อก่อนอยู่ดีเราจะไปหาอะไรที่มันมีน้ำตาลสูงๆทานอาจจะเป็นเรื่องยากเนาะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย
ใช่ จะทานขนมต้องโหต้องไปสอยมะพร้าวใช่ไหมคะอาจารย์กว่าที่จะได้มะพร้าวได้
อืม <laughs>
ค่ะ
น้ำตาลมา
ครับ
ความความสะดวกในชีวิตประจำวันด้วย
ใช่
เมื่อก่อนนั้นเวลาจะดูทีวี เราต้องลุกไปปิดเปิดเนาะ เดี๋ยวนี้รีโมท
ความพร้อมทุกอย่าง
ค่ะ
ทุกอย่าง เราก็เลยไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกาย
นะคะ ค่ะ
ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
แล้ว และตัวเลขก็สูงขึ้นทุกปีทุกปีอันนี้
ครับ
ใช่ค่ะ
คือคนทั้งโลกนะคะที่
ค่ะ
เสียชีวิตจากกลุ่มโรคหัวใจหลอดเลือด
หลอดเลือดตอนนี้มีสูงถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ
โอ้โฮ
ใช่ครับยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เบาหวานก็สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่เปอร์เซ็นต์
เอ่อตัวเลขอ้างอิงจากเมื่อปีปีก่อนๆนะยังไม่ใช่ สองพันยี่สิบสาม อันนี้เนี่ยปีประมาณปี
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยซ้ำ
ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าตอนนี้คงจะสูงขึ้น
ใช่
อืม
กว่านั้นแน่นอนนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องของกลุ่มสมุนไพรที่ช่วยดูแลกลุ่มโรค NCD ที่ผ่านมาเนี่ยถั่งเช่ามีบทบาทสำคัญยังไงบ้างคะ
คือถั่งเช่าเนี่ยมันช่วยในเรื่องของเอ่อการบำรุงสุขภาพในหลายด้านนะคะเอ่ออย่างเช่นตัวเองเนี่ยเป็นภูมิแพ้
ค่ะ
ก็ช่วยได้ ในเรื่องของเบาหวานสามีเป็นเนี่ยก็ช่วยได้
อืม ค่ะ
นะคะเอ่อความดันไต
คือไตเนี่ยลูกค้านะครับ feedback ค่อนข้างดี
ที่บอกว่าช่วยได้เนี่ยช่วยได้ในรูปแบบไหนคะอาจารย์
ก็ในด้านการบำรุงอะนะคะ อย่างเรามีสมาชิกที่บางทีมาปรึกษาค่าครีเอตินินเริ่มมีปัญหา สูงขึ้น
ค่ะ
นะคะ ก็ลองทานดูก็ปรากฏว่าค่าเหล่านี้ก็ดีขึ้น อย่างตัวเองนี่บอกได้เลยการทำงานของเอ่อตัวการกรองเนี่ยประสิทธิภาพการกรองเนี่ยตัวเองสูงถึง
ค่ะ
เก้าสิบเจ็ด
ถือว่าดีหรือไม่ดีคะตัวเลขค่ะ
ถือว่าดีค่ะ เพราะว่าทำงานไตเนี่ยยังกรองได้ดี ใกล้ๆร้อยถือว่าดีนะคะ
อ๋อ
แต่ปกติแล้วประสิทธิภาพการกรองเนี่ยก็จะลดลงตามเอ่อคือจะจะลดลงตามอายุที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ ตามอายุด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่หน่อยยังยังไม่เท่าอาจารย์เลยอะค่ะ
ค่ะ
อาจารย์เก้าสิบกว่าเลยเหรอคะ
ก็ เก้าสิบเจ็ด
โอ้
ค่ะ เพราะฉะนั้นคือพูดได้เลยว่าการทำงานของไตจะดีมาก
ค่ะ
นะคะ
ถ้าคนกลัวเรื่องทานถั่งเช่าแล้วจะมีปัญหาที่ไตอันนี้
ตับไตนี่ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะเพราะที่บ้านทานทั้งบ้านค่ะ
ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลย ค่ะ
แล้วเราก็ตรวจเช็คปีละสองครั้ง
ค่ะ
นะคะ ค่าเหล่านี้ไม่มีปัญหาแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
ให้คุณชาญได้ยกตัวอย่างล่าสุดมีผลการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับถั่งเช่าจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในในในเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับก็จริงๆแล้วอยากจะอัปเดตเกี่ยวกับการดูแลเรื่องความดันสูงนะครับ High เรียกว่า hypertension เพราะว่าจริงๆแล้วในอดีตเนี่ยมีงานวิจัยต่อเนื่องมาเรื่อยๆเป็นสิบปีแล้วนะครับเกี่ยวกับการช่วยดูแลความดันสูง
ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันเองเนี่ยงานวิจัยเขาก็เจาะลึกลงเรื่อยๆว่ามันไปช่วยอย่างไรนะครับ
อืม
และงานวิจัยนี้เนี่ยของ วอลเดสโซลาน่านะครับและคณะเนี่ยปี สองพันยี่สิบสอง
ค่ะ ปีที่แล้วนี่เอง
ปีที่แล้วครับก็เขาก็สนใจนะครับว่าคือในในยุคปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่ามีความต้องการที่จะค้นคว้าหาสารออกฤทธิ์ที่มาจากธรรมชาตินะครับซึ่งถั่งเช่าก็เป็นเรียกว่าเป็นเชื้อราในธรรมชาติละกันครับมีสารออกฤทธิ์ตัวคอร์ดิซิปินที่เราอาจจะได้เกริ่นกันไปพอสมควรนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็ศึกษาว่ามันไปช่วยดูแลเรื่องการคุมความดันสูงอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ หนึ่งในราชาสมุนไพรนะคะ ค่ะ หมายถึงว่าสารออกฤทธิ์คอร์ดิซิปิน
ใช่ครับ
มีส่วนในการคุมความดันยังไงบ้าง
ครับก็คืองานวิจัยนี้เนี่ยเขาก็ย้อนประวัติไปนิดหนึ่งดูว่าแล้วการคุมความดันเนี่ยมันมี mechanism ยังไงในร่างกายนะครับซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับตัวเอนไซม์นะครับที่ชื่อว่า
ค่ะ
angiotensin หนึ่งนะครับ converting enzyme ย่อเรียกสั้นๆว่า เอซ นะครับคือเขาก็ทำหน้าที่เป็นตัวควบคุมความสมสมดุลของความดันในร่างกายนั่นเองตัวนี้แหละนะครับถ้าเกิดว่าเมื่อร่างกายมันมีการสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะเรียกว่าทำให้ความดันเนี่ยมันสูง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าร่างกายมันต้อง balance เนาะไม่ให้ความดันต่ำไปไม่ให้สูงเกินไปฉะนั้นเขาก็เปรียบเทียบกับยาในท้องตลาดเลยยาควบคุมความดันสูงในท้องตลาดนะครับ
ค่ะ อืม
เขาไปทำหน้าที่ควบคุมไอ้ตัวนี้แหละ เอ ซี อี
อื
ฉะนั้นเขาก็ตรวจสอบว่าเอ๊ะแล้วคอร์ดิซิปินเนี่ย
ม
จากในอดีตที่เห็นว่ามีการทดสอบแล้วว่ามันช่วยดูแลเรื่องความดันสูงได้จริง มันทำหน้าที่ควบคุมตัวเอนไซม์ตัวนี้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่งานวิจัยนี้ได้ทดลอง
ค่ะ
แล้วก็ผลปรากฏว่า ออกฤทธิ์ในการควบคุมได้ดีพอสมควรเลยนะฮะ
เปรียบเทียบกับยาที่ใช้คุมความดัน
ใช่ครับ ก็คือเป็นมีศักยภาพที่จะสามารถพัฒนาต่อเป็นยาได้เลย
ค่ะ
ครับ
โอ้ แล้วผลการศึกษาวิจัยตรงนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างกับคนที่มีปัญหาสุขภาพเรื่องความดันคะ
ครับ ครับก็แน่นอนว่าการทานยาความดันสูงนะครับยายาลดความดันเนี่ยมันมี side effect กับบางคนไม่ใช่ทุกคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
side effect ที่ที่เจอนะครับก็จะมีอ่าอย่างเช่น บางทีไอแห้งนอกจากนั้นก็ยังมีอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วยนะครับบางคนนะฮะ
ใช่ ค่ะ ในบางคนนะคะนี่เป็นผลข้างเคียง
ในบางคนไม่ไม่ใช่ทุกคนก็เนี่ยก็เป็นเหตุผลเลยว่าทำไม นักวิจัยถึงพยายาม สรรหาแล้วก็วิจัยอะไรที่มันสามารถทดแทนยาที่เป็นยา synthesis สังเคราะห์ได้นะครับเพราะว่าตัวถั่งเช่าเองเนี่ยมันมีงานวิจัยเยอะในเรื่องความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้มี ผลกระทบทางลบ
แต่ว่าสารออกฤทธิ์ในถั่งเช่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าคุณผู้ชมก็อาจจะเลือกไม่เลือกไม่ถูกว่าแล้วจะต้องใช้ถั่งเช่าประเภทไหนพันธุ์ไหนที่จะมีสารออกฤทธิ์คอร์ดิซิปินที่จะมีผลในการดูแลสุขภาพ ดูยังไงคะอาจารย์
มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้มีการวิเคราะห์สารออกฤทธิ์อันนี้สำคัญมากนะคะ
ค่ะ
ถั่งเช่า Cordy Thai เนี่ยเราดูเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นนะคะเพราะว่า เอ่อเราเป็นแบรนด์ของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอนว่า เอ่อเราเพาะเลี้ยงแล้วจะต้องมีสารตัวนี้แน่นอนหลังจากที่เราผ่านกรรมวิธีการสกัด
อืม
แล้วก็จนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ย เราก็ต้องวิเคราะห์
ค่ะ
ทุกล็อตของการผลิต
ค่ะ
ค่ะ
ที่อาจารย์จะเน้นย้ำเสมอนะคะว่าทุกล็อตการผลิตถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดเนี่ยคือโละทั้งล็อตเลย
ค่ะ ค่ะ
เกิดขึ้นบ่อยไหมคะโอกาสที่จะเกิดแบบนั้น
ตอนนี้ไม่เป็นแล้วนะ
ไม่บ่อยแล้วครับเพราะตอนนี้เราสิบปีแล้วเราก็มีความชำนาญทางด้านการกระบวนการผลิตพอสมควรแล้วนะฮะแต่ว่าเราก็ยังควบคุมคุณภาพทุกล็อตการผลิตนะครับ
ค่ะ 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 เพราะว่าถ้าควบคุมไม่ดีส่งไปต่างประเทศโดยเฉพาะในสหรัฐไม่ได้แน่ๆใช่ไหมคะ
ครับครับเขามีการสุ่มอยู่แล้วว่าเพราะว่าเราเคลมบนฉลากว่ามีการรับรองสารคอร์ดิซิปินนะครับที่
ค่ะ
ศูนย์จุดหกห้า
ค่ะ
มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ค่ะ เพราะกว่าจะผ่าน เอฟ ดี เอ สหรัฐก็ไม่ใช่ง่ายใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการควบคุมค่าโลหะหนักไม่ให้เกินค่ามาตรฐานนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อันนี้จริงๆไม่ไม่ได้โจมตีใครนะครับแต่ถือว่าในท้องตลาดเองเนี่ยมันมีเคสที่ว่ากินถั่งเช่าแล้วไตพัง
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะแม้กระทั่งรัฐบาลจีนเองก็ประกาศ ว่าถั่งเช่าในธรรมชาติในประเทศในประเทศจีนเองเนี่ย
ค่ะ
นะครับที่เป็นตัวตัว
จะมีสารปนเปื้อนใช่ไหมคะ
มีโลหะหนักปนเปื้อนในบางแอเรียแล้วเดี๋ยวนี้เนื่องจากประเทศจีนเจริญขึ้นพัฒนาเป็นอุตสาหกรรม
ค่ะ
อุตสาหกรรม
หนักขึ้น การปนเปื้อนเขาก็พบมากขึ้น
อ๋อนี่สำคัญมากเลย
ครับ
อาจจะเป็นถั่งเช่าเหมือนกัน แต่ว่าคนบริโภคเองก็ไม่สามารถรู้ว่าถั่งเช่าที่เราซื้อมาเนี่ย
ครับ
มีสารปนเปื้อนมีอะไรหรือเปล่า หรือว่ามีสารสำคัญมากน้อยแค่ไหน
ครับ
ทานแล้วไม่ใช่ว่าทานแล้วไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย
คือ สารดีก็ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่สารไม่ดีก็ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับที่ต้องรู้ก่อนทาน
ค่ะ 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 เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ ต้องคุยเน้นย้ำเรื่องนี้ด้วยแต่ว่าวันนี้ค่ะเรามีบุคคลท่านหนึ่งนะคะ
ครับ
จะมาแชร์ประสบการณ์ ว่ามีปัญหาในกลุ่มโรค NCD นี่แหละค่ะ อายุก็เกษียณอายุแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้สุขภาพร่างกายดีขึ้น มีเคล็ดลับมาบอกคุณผู้ชมด้วยนะคะ พักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
Hotline สายสุขภาพ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะ เรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่ง ท่านจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังนะคะว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับโรค NCD หลายโรคด้วยกัน แต่ณวันนี้โรคต่างๆเหล่านั้นดีขึ้นเป็นเพราะอะไร พูดคุยกับคุณประเดิมเหมาอัมพมาศค่ะ เป็นอดีตผู้จัดการของฝ่ายการผลิตไทยซัมมิตค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ดูแบบนี้ดูไม่ออกเลยนะคะ ว่ามีปัญหาสุขภาพหลายโรคเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกษียณอายุเนี่ยวิถีชีวิตในการทำงาน การกินการอยู่ แล้วก็ปัญหาสุขภาพที่รุมเร้าเนี่ยมีอะไรบ้าง
น่าจะประมาณสักสิบปีที่ผ่านมานะครับ ก็คือช่วงที่ทำงานอยู่เนี่ยทำงานเนี่ยจะมีการกินเลี้ยงทุกวันใช้ชีวิตหนักมากฮะ
ค่ะ ทุกวันเลยเหรอคะ
ทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำให้ร่างกายเรามีปัญหาทางด้านสุขภาพ
ค่ะ
นะครับ มีความดัน
ค่ะ
เบาหวานนะครับ แล้วก็กรดยูริกสูงพอสมควร
มาครบเลยนะคะ
นะครับมาครบเลยไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลแล้วมันสูงมาก ก็ต้องทานยาไปด้วย แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ไปด้วยนะก็เป็นอย่างนี้ไปเนี่ยหลายปีพอสมควร
ค่ะ
แล้วก็ไปให้หมอตรวจ มันก็คงสภาพเดิม ผมก็เลยมองว่าเอ่อเราควรจะที่จะดูแลสุขภาพ
ค่ะ
เช่นพวกอาหารเสริมต่างๆ
ค่ะ
นะครับที่เป็นสมุนไพรอยากให้ทำให้ร่างกายมันสมดุลขึ้น ซึ่งเรายังทำงานอยู่เนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมอาหารได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่
ออกเวลาออกกำลังกายก็น้อย
ค่ะ
คือแทบจะไม่มี
ค่ะ
ก็เลยต้องหันมาพึ่งหามาดูแลอาหาร หาอาหารที่มาดูแลสุขภาพ
ค่ะ
เช่นอาหารเสริมนะครับ
มาจบที่ถั่งเช่า Cordy Thai ได้ยังไงคะ
ตอนแรกเราก็อันดับแรกคือผมกับภรรยามองแล้วว่าเราหันมาดูถั่งเช่า หันมาสนใจถั่งเช่า เราก็ไปหาดูถั่งเช่า ซึ่งมันมีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อหลายผู้ผลิตพอสมควร
ค่ะ
พอดี เราเห็นโฆษณาในทีวี
ค่ะ
กับเห็นป้ายโฆษณา
ค่ะ
ช่วงนั้นจะเป็นมอสปฏิภาณหรือไงเนี่ย
อ๋อ
นะครับเราก็เลยสนใจของ Cordy Thai
ค่ะ
ประกอบกับ เราได้ดูแล้วว่า Cordy Thai เนี่ยผลิตมาโดยอา อาจารย์ นนจันทร์ซึ่งเป็นนักวิจัยของมหาลัยเกษตรไปซื้อที่ออฟฟิศของอาจารย์ที่ในมหาลัยเกษตรเลย
ค่ะ
แล้วเราก็ได้มารับประทาน มาตลอดรับประทานมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
พอรับประทานมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ก็คือว่า หลังจากรับประทานไปแล้วเนี่ย ทำให้ตอนตื่นเช้าร่างกายเราก็เราก็กระปรี้กระเปร่าขึ้นความดันเบาหวานเราก็ตอนแรกๆก็ยังตอนแรกๆกินใหม่ๆซึ่งเดือนสองเดือนแรกแล้วยัง ไปหาหมอก็ยังปกยังนิ่งๆอยู่
ยังนิ่งๆ ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง
นะฮะ ไม่เปลี่ยนแปลงอยู่หลังจากนั้นเราก็ทานมาเรื่อยๆในเมื่อเราทานแล้วเนี่ยมันยังนิ่งเราต้องดูว่า เราเปลี่ยนแปลงอะไร
ค่ะ
เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรที่ช่วยได้เช่น ปัจจุบันเราตอนเย็นเนี่ย เราจะทานอาหารตอนเย็นมีงานเลี้ยงทานอาหารเต็มที่
ค่ะ
เราก็ลด ลดคาร์โบไฮเดรตลงให้เหลือน้อยที่สุด
อ๋อ อันนี้เราต้องดูแลตัวเองด้วยล่ะ
ต้องดูแลตัวเองด้วยประกอบกับเราก็ต้องหาเวลาในการออกกำลังกายบ้าง
อันนี้คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
นะครับ นะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
หลังจากนั้นไปไปตรวจอีก พบ
หลัง
ว่าเบาหวานเป็นยังไงคะ
เบาหวานก็ลดลงเรื่อยๆจนปัจจุบันเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบ
ถามอาจารย์ว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวเลขนี้คือใกล้เคียงกับคน
คือมันจะอยู่ที่ถ้าเป็นเบาหวานแล้วจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ
ปกติไหมคะ อ๋อค่ะ
ก็เกินมานิดนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
รับได้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราก็พยายาม ถ้าเราควบเรายังควบคุมอาหารไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ประมาณ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ถ้าทำได้ดีกว่านี้น่าจะลดลงมากกว่านี้
ถ้าทำได้ดีกว่านี้ก็ต้องลดลดลงได้กว่านี้แน่นอน
ทานถั่งเช่าแล้วทำไมไปช่วยเรื่องของเอ่อน้ำตาลในเลือดมันลดลงไปได้อะคะ
คือในถั่งเช่าเนี่ยก็จะมีตัวที่ช่วยเกี่ยวกับเบาหวานสองตัวก็คือตัวคอร์ไดซิพิน
ค่ะ
แล้วก็ตัวโพลีแซคคาไรด์นะคะที่จะไปทำให้การทำงานของตับอ่อนเราดีขึ้นนะคะสามารถจะควบคุม
ค่ะ
คือตับอ่อนเนี่ยมันจะสร้างอินซูลิน ตัวอินซูลินเนี่ยก็จะไปควบคุมการส่งน้ำตาลจากเลือดของเราไปอยู่อวัยวะต่างๆ
ค่ะ
แต่นี้ถ้าหากประสิทธิภาพการทำงานไม่ดีเนี่ย น้ำตาลก็จะคั่งอยู่ในเลือดของเรา แล้วในที่สุดมันก็ไป
อืม
ทำให้อวัยวะ หลายๆอย่างผิดปกติไปความดันคอเลสเตอรอลตามมาหมด
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ผลการตรวจสุขภาพล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ ตับไต
ค่าไตดีขึ้นคอเลสเตอรอลก็ไม่เกิน
อืม อ่า มีหลายคนที่เวลาทานกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะคุณชาญ ก็จะกังวลเรื่องของไต เรื่องของตับ
ครับ
ทานสะสมไปนานๆ ติดต่อกันเป็นปีๆ หลายปีอะจะมีผลอะไรหรือเปล่า
ครับ
ทราบว่าล่าสุดมีผลการศึกษาวิจัยเหรอคะ
ครับอันนี้เป็นงานวิจัยที่เรียกว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับก็เลยยังยังไม่ได้เอ่ยเกริ่นชื่องานวิจัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเป็นการทดสอบกับน้องหมา นะครับเพราะว่าการทำวิจัยกับคนในในประเทศไทยค่อนข้างยากนะครับเราก็ร่วมกับสัตวแพทย์นะครับจุฬา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เบื้องต้นเราอยากจะรู้ว่าถั่งเช่าเนี่ย เรารู้อยู่แล้วล่ะว่าผลลบกับตับและไตเนี่ย มันไม่มีเพราะว่าในอดีตงานวิจัยหลายๆงานก็
ค่ะ
confirm มาแต่เราก็อยากจะ
เรื่องนี้
confirm ด้วยตัวของเราเองนะครับผลิตภัณฑ์ของเรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วผลก็ออกมาเป็นที่น่าพอใจก็คือตับกับไตปกติ
อ๋อ
นะฮะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เราเรามอนิเตอร์แล้วก็ส่งสัญญาณค่อนข้างดีก็คือเรื่องการคุมความดันสูง
ค่ะ
ครับแต่เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะมาเล่า รายละเอียดนะครับเมื่อเมื่อตีพิมพ์แล้วนะครับ
เรื่องความดัน นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าคุณประเดิมเนี่ยเดินทางไปถึงมอเกษตรเลย เพื่อขอคำปรึกษากับเจ้าหน้าที่ที่มอเกษตร คำแนะนำในตอนแรกที่ให้ ให้ ให้ทานถั่งเช่าเนี่ยมีการแนะนำคุณประเดิมให้ทานยังไงบ้างคะ
ก็บอกอาการไปทางเจ้าหน้าที่ก็มีแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยก็ทานสามเวลา
ค่ะ ค่ะ
พอมาช่วงหลังเราไปหาเราก็เราไปซื้อ บ่อยครั้งเข้าเจ้าหน้าที่ถามว่า ค่าต่างๆมันดีขึ้นก็ลดลงเหลือเช้ากับ ก่อนนอน
คือถ้าอาการ พวกดัชนีค่าน้ำตาลความดันอะไรพวกนี้ดีขึ้นเราก็จะแนะนำให้ลดโดสลง
อ๋อ
เมนเทนอยู่ตรงเช้าเม็ดเย็นเม็ดค่ะ
แสดงว่าก็ไม่ต้องทานเยอะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนตอนแรกๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะตรงกันข้ามกับกับยาแผนปัจจุบัน ก็จะหลายๆคน
ยังไงคะ
เอ่อผมว่าคนที่มีปัญหาเอ่อเรื่องเบาหวานกับความดันน่าจะเข้าใจดีนะครับเมื่อ
ค่ะ ว่าถ้ายิ่งอาการ
ก็เพิ่มยา บางทีก็เปลี่ยนยา
เรา ใช่ไหมครับอย่างคุณยายเองเมื่อก่อนก็ทานยาเป็นกำมือ
ค่ะ
นะครับเมื่อทานไปเรื่อยเนี่ย <coughs> ศักยภาพของยามันมันจะคุมได้ยากขึ้น
ค่ะ
เราไม่ต้องเพิ่มโดสยาเราก็เปลี่ยนตัวยา
ค่ะ
นะครับแต่ถั่งเช่าเนี่ยมันตรงกันข้าม
ค่ะ
ถ้าเราเห็นว่าอาการค่อนข้างหนักเราจะให้โดสที่สูงก่อน
อืม
แล้วเมื่ออาการนิ่งขึ้นมันก็ค่อยๆลด
ค่ะ
ก็คือการบำรุงร่างกาย
นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณประเดิมก็ทานยาของคุณหมอด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ผสมกับตัวช่วยถั่งเช่าด้วยนะคะ ขอคำแนะนำหน่อยว่าถ้าต้องการจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงในวัยเกือบจะหกสิบแล้วเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ครับอันดับแรกนะครับการดูแลตัวเองเนี่ย ต้องควบคุมอาหารให้ได้
อืม สำคัญมาก
ที่สำคัญควบคุมอาหารไว้ได้อะไรที่มีผลต่อสุขภาพก็ควรจะลดลง
ควบคุมปากและใจให้ได้
หรืองดได้งด นะฮะ
<laughs> ค่ะ
สองก็คือช่วงเย็น
ค่ะ
ยิ่งเวลาตอนเย็นนะครับ
ค่ะ
คาร์โบไฮเดรตงดได้งดเลย
งดเลยนะคะทานผักสลัดอะไรไป
ครับเพราะถ้างดแล้วเนี่ย ที่สำคัญก็คือเรื่องอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย
นะคะ
นะครับ
ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนะคะ
ครับ
การดูแลตัวเองสำคัญมากๆ ไม่ต้องเสียสตังค์ด้วยนะคะ หากว่าทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย พักผ่อนให้เพียงพอ ลดความเครียด ถ่ายทุกวันนะคะ เราก็ไม่ต้องใช้ตัวช่วย แต่ว่าตัวช่วยจะมีประโยชน์ตอนที่เราปรับพฤติกรรมไม่ได้เท่านั้นเอง วันนี้ขอบพระคุณทั้งสามท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
และกลับมาพบกับ Hotline สายสุขภาพเวลาใหม่ วันเสาร์ สิบโมงเช้านะคะ พบกันสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ